Hello my friend Hello เอาแยะเวียดนามมาพิมพ์คุยกูแยะ แล้วจะบอกว่าผมมีตี้เล่นอยู่สี่คนพูดว่าไงอ่ะ
I have party let's play together next time
โอ้มึงยาวชิบหายแล้วมึงสำเนียงมึงเสือกเป๊ะอีกอ่ะกูยิ่งยังงงใหญ่เลยทีนี้ I have party อะไร
ก็บอกว่า my party is full ก็ได้
My party is full Hey my friend
ตีเต็มเลยเล่นอยู่
My party อะไรนะ ต่างชาติหรือต่างดาวครับ อ๋อ ต่างดาวผมต่างดาวครับ ฉันเพิ่งให้สุนัขกับคุณ อะไรฉันเพิ่งให้สุนัขกับคุณ
เขาให้ของขวัญใน TikTok พี่หรือเปล่า
อ๋อ โอเค thank you hey thank you very much
บอกเลย love you จุ๊บหมอ love you จุ๊บหมอแล้ว
อะไรนะ
love you จุ๊บหมอ
Love you จุ๊บหมอ ให้ฉันสองช่องเพื่อเล่นกับคุณ
โอ้โห
Slot full slot full see you tomorrow.
โอเค thank you.
Friend I friend I friend I
My friend
my friend I this is a book. Yeah, this is a book and the pencil and the pen. ไว้ค่อยเล่นกันวันอื่นพูดยังไงวะ
Play together next time.
Play together next time. Hey my friend. อ๋อ มันบอกว่าชอบสาวๆมาก
โลกว่ะ
หายเลยตอน
โลกว่ะ วิ่งไปล่าง
เฮ้ยเหี้ยนอกวง
สวย
ไอ้ฉันแสดงว่าแกยังเป็นเมียฉัน
ต้นไม้ต้นไม้
ตัวลงว่ะ
พยายามเห็นป่ะน่ะไม่ชุบได้ดาราคันเออ
ดาราไม่คัน
ไม่ได้คัน หนูไม่คันค่ะ หนูไม่คันพี่มาคันอะไรอ่ะ พี่มาคันอะไรอ่ะพี่นี้ โอ้โห คิดดีไม่ได้เลย ดาราคัน ลงไหนก็ได้จ้าสุดหล่อ
ดาราเงี้ย
พี่ผมโสด
เปลี่ยนชื่อกันใหม่แล้วเขาเปลี่ยน
มีเมียหรือยังจ๊ะ
เสียงมันไม่ใช่ผู้หญิงครับ
อุ้ยอีเหี้ยแรงเกินไอ้สัส
เอ็งพูดอะไรโอม เอาให้พูดใหม่เอ็งพูดว่าอะไร
มันด่าเหรอ
เหี้ย
ไม่มันบอกว่า
โอมใจเย็นโอม
ดูไม่ใช่ผู้หญิงว่าไง
เสียงฉันเหมือนกระเทยหรอ
ก็เสียงเหมือนผู้ชาย
พี่ผมเป็นผู้หญิง
เออ
ไอ้เหี้ย
เสียง
นึกว่าเสียงกระเทย
ป่ะดันป่ะฟิล์ม
โอ้ยไอ้เหี้ยอยู่ฝั่งขวาตรงกลางกวางเลี่ยมขวา
ของกวางเลี่ยมขวาคืออะไรวะ
เนี่ยตรงเนี้ยมันอยู่แถวแถวเนี้ยตรงกวางเลี่ยมขวามันก็เลี่ยมขวาไง
ไอ้นึกว่าร้องเพลง
เนี่ยนะแถวๆนั้นแถวนี้ล่าสุดโอ้ยนัวจัดเลยนัวจัดเลย
บักเบนไอ้ลุ่มมึง
ตายป่ะ บักเบน
คือบ่หือบ่อือ
แข่งเป็นไงบ้างวะเนี่ย
ไอ้มีใครเอาคูณ6บ่
เก็บไว้ให้เอื้อยแน่บักฮัมบักฮัมอยู่สายบักฮัมของเอื้อย
อยู่ครับ
ใจหลายเด้อฮัมน้อย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ยังหำน้อยเลย
พี่นิดถามเลยพี่นิด
พี่มีหำด้วยเหรอพี่นิด
ตัดแล้วกูแปลงเพศแล้ว
ตายห่าละ
กูดึงลงไปหนีบไปแล้ว
แท็บไว้อะแท็บแท็บ
แทบไว้แทบไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมีตัวโดดลงมาข้างหลังฮอว่ะมันโดดลง
ตลาดบ่
แมนแมน
สีมัน
ซ่อมมึงดู
สีมัน
บอบอบอ
สีมันกูสีสีมัน
บอเป็นสีมันเน่
มันอยู่ใส่หำหำตาทัวบ่นี่ห
บ่ฮู้บ่ฮู้
บ่เห็นมันโตนลงอยู่
นาคอยนาคอย
ำมันอยู่หนาน้องไปซอยน้องคอยแล้วน้องคอยสิตายค่ะ
ใจเย็นหำใจเย็นห
เออแม่มึงบอก
เฟรมไม่เห็นกี่ตัวเฟรม
จังหวัดเดวะเนี่ย
เห็นตัวเดียวพี่ล่าสุด
เห็นตัวเดียว
แค่ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียว
ำโดดลงตัวเดียว
ก็ใช่ก็พี่ถามก็เห็นตัวเดียว
ใช่แล้วเห็นมัน
สำเนียงเองอันไทยผสมอีสาน
ผมเกิดภาคกลาง แต่ว่าผมโตที่สารคามไปเฉย
ส่วนพี่โตที่กรุงเทพเลยน่ะ
อะไรนะพี่โตมาที่กรุงเทพเลย
กรุงเทพเลย
พี่โตมาที่กรุงเทพเลยใช่ไหม
มันลงตัวเดียวตีได้
แมนครับมันลงตัวเดียวครับ
ไอ้ยมันมีอีกตัวนะ
อุ้ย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 บอแมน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 ตัวเดียวนี้
เป็นพี่ขอเป็นตัวนี้พี่ขอเป็นตัวนี้พี่ขอเป็น
โอเคโอเคอยู่ตรงนี้พี่แป้ง
พี่แป้งพี่แป้งดูโซนผมพี่
แล้วเองจะพามาใส่พี่นะว่าหัวอะไร
มันเด้งลมพี่มันเด้งลม
ตรงมาฟ้าเลยพี่แป้งแล้วก็ขวามั้ง
อุ้ยแม่งเอ้ย
มันไม่ใช่ตัวเดียวมัน
ใช่
พี่แป้งผมว่าที่แรกตรงเรามันมีสองตัวด้วย
อุ้ยนี่ไง
ไม่ใช่สองนะล่าสุด3ตัวแล้ว
สี่มันให้เบิร์ด
เออ
โดนสี่โดนสี่
คนอีสานแท้ว่ะแม่มึง
คนละ ตีคนละตี
กูทานแม่มึงนี่คนอีสานแน่นอน
มึงมีปืนไอ้สัตว์เหี้ย
มันกดไป8แล้วเนี่ย
แป๊บนึงก่อนอยู่ตรงนี้แป๊บนึงก่อนอยู่ตรงนี้แป๊บนึง
โอ๊ย
เตีย
เราค่อยไปพร้อมวง
เฮ้ยพี่หลังต้นไม้นี่หลังต้นไม้มาเข้าหลังต้นไม้มาเข้า
เฮ้ย
สองสยองขวัญ
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ Happy birthday
อวยพรใครอ่ะ
Happy birthday ก่อนตายจัด Invite to me let's go game
มันรู้อยากเล่นกับพี่นะ
What fuck you man You understand
Calm down my brother
No get it
อยากลองต่อยพี่อะพี่นิดได้ปะถ้าเจอหน้าขอสักทีได้ไหมอะจังๆที่หน้า
ต่อยพี่วิลงเจอหน้าพี่
มือแหว่งหรอ
อุ้ยนั่นหน้าหรือฟันอะ
ติดมือ
โดนฟัน
เดี๋ยวเชื้อแบคทีเรียติดมือกูไม่รู้นะเว้ย
พี่นิดอย่าดูถูกตัวเอง ไม่มีใครชมเราเราก็ต้องชมตัวเองนะ
พี่ไม่ชมหรอกเจอตัวจริงวิ่งหนีกันหมดอ่ะ
ต่างคนต่างตกใจอ่ะแค่นั้นแหละ
เออ
ที่เขากรี๊ดนี่เพราะเขาชอบ
เปล่าหน้าเหี้ย
เอาลาแว้นเลย
ของชอบเลยพี่
ตอนเลยในตลาดครับโอ้
ไอ้นี่ไงอีกคันไปรับเพื่อนร่วมทีม เฮ้ยใจเย็นขอร้องละขอร้องละขอได้ก่อนขอได้ก่อนสี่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 
ช่วยลูกช้างด้วยช่วยลูกช้างด้วยลูกช้างมาดูเฉยลูกช้างยังไม่ได้เอาอะไรทำอะไรเลย
สี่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 
แม่งเอ้ยอย่าให้ไปถึงนะ ไปดิไปด้วย ดารา
ค่ะ คือละ
หาเหรียญอีกแก ก้มหาเหรียญมาเฮ็ด ตั้งแต่วันนั้นแหละก้มหาเหรียญอยู่นั่นแหละงง
โอ๊ยกูตาย
กูตาย
สิ่ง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 
แม่งเขายิงแม่ง เฮ้ยมายังเฟรมมาเลยอ้าวกูนึกว่ามาด้วย
มันวิ่งเร็วได้แค่นี้ดิพี่
พี่จะให้หนูทำยังไงอ่ะ
ก็เข้ามาในบ้านสิ
จะให้ทำยังไงอ่ะ ถามแปลกๆเนี่ย ขับไปถึงที่แล้วจะให้ทำไงอ่ะ
มาแล้วดารา
พี่หนูกลัว
เขาช่วยพี่ก่อน
อุ้ย
ช่วยพี่ก่อนเอ้า ดับสองสยองขวัญ
ได้ไหมอ่ะยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ฮัลโหลชื่ออะไรจ๊ะสุดหล่อ เฮ้ยฝามาอะไรชนะ
พี่กูตายมึงก็ต้องตายว่ะสายขวาน ตายนะ
อุ้ยสวยโอ้โหนิดนึง
ในบันคอนักหนาวะหมังสีโสซื่อเกเราใกล้อ่ะ
พี่เขาได้หัวไก่กันปะ
ใส่ดิใส่ดิหัวไก่อ่ะ
กูมีแต่หัวคุ
เราลองตายแล้วเวลาตายเราลองไม่ด่าดูไหมเผื่อเราเล่นเก่งขึ้น
เองคนเดียวเนาะพี่ไม่ได้ด่า ไอ้เฟรมล่างเอง สวยเนาะ
มีเหี้ยกูเมาโฟโมกไอ้สัตว์
โฟโมกฮะนักร้องเหรอพี่ นักร้องเหรอ โฟโมกเลย โมกด้วยนะโมกทำไมโมกอะไร
หยุดดิหมดยังเนี่ยกูเอากูก็เล็งรออยู่ตั้งนานเนี่ยหมดหรือยังเนี่ยไม่มีใครพูดไม่จาเลยโอ้ยโอ้ยยิงตูดกู
พี่แรมถ้าเราสองคนอยู่ด้วยกันหนูว่าพวกเราตายว่ะ อีกสองคนที่ตัวตึงที่เราก็ยังไม่มาวะตรงไหนพี่
ข้างๆเรา
เหรอหนูมีแฟลชนะพี่อย่าเอาไปเปล่า
รอไหนนะ
สบายดีหรือเปล่า ข่าวข่าวไม่เคยดู ห่างให้ไปหาปู ดูเมื่อมองหา ไม่ได้ไม่ได้ ช่วยทุก คนเดียว
บอกชุบเลยพี่ล็อกอยู่ตรงลุมนั้น
ฟรีไฟด้วยกู
ลูกเหลือ9 นัดเองดารา
จะเอาอะไรดารา
จ้าชู เอายิงกันเอง
หรือก็จะเอาอะไรกระสุนหรืออะไร
ดาราไปเก็บของพี่อ่ะโอ้โหดาราตัวไม่มีอะไรเลยนี่หว่าเนี่ย
มีอันล่มนะ
ก่อนแล้วกัน เอา
พี่เรียกไอ้เครื่องบินเลยนะ
เออ
อันหรือเปล่ามีคนห้าตายเนี่ย ลงมาแล้วด้วยมึงต้องไป
แทงเข้ามาเลยแทงไป ถึงให้เราตายเราก็ให้คนข้างใน
เออ โอ๊ย
เรียบร้อย
ตายเถอะไอ้แป้งตายเถอะวะ
ไอ้เฟง
วงห้าแล้ว
เอ็งทำอะไรของเองอะเนาะ ฉันขึ้นเครื่องบินฉันก็จบละ
ไม่ทันขึ้นเครื่องบินก็ไม่ทันมันปั๊มยาไม่ได้
เออหนูยังภูมิใจยิ่งกว่าโดนน้องเอารถชนนะพี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป๋องปังด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย